เขาจะกลับมาง้อคุณไหมคะ เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณไหม ขึ้นมา2ใบแรกก็มาแน่ๆนะคะ เพราะคุณมีค่ามากๆ แล้วเขาก็รักคุณมากๆนะคะ ไพ่2ถ้วยก็มาเนาะ Wheel of Fortune ก็มานะคะ เขาจะมาคุยมาเคลียร์ใจกับคุณนะ คุณจะได้ เลี้ยงฉลองนะคะ การกลับมาของเขานะคะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์ของคุณจะดูนิ่งนะคะ จนคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้ว มีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ แล้วก็ มีความคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องที่ ทำให้คุณกับเขา มีปัญหากันในช่วงเวลานี้นะคะ มันอาจจะเป็นการทำร้ายด้วยการ ใช้คำพูดนะคะ ในหน้าไพ่นี้นะ แต่พี่หมอว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน มีทั้ง Wheel of Fortune แล้วก็มีทั้ง2เหรียญนะคะ มาแน่ๆค่ะ ไพ่การเดินทางก็มานะคะ ไม่เห็นว่าจะจบ มีพลังงานไพ่คู่นะคะ ควีนเหรียญ คิงเหรียญนะคะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกันแน่นะ ในช่วงเวลานี้พี่หมอเห็น เขาก็เสียใจไม่แพ้คุณนะคะ คนคนนี้นะ เขาบอกว่าไม่มีคุณแล้ว มันเหมือนตายทั้งเป็น ประมาณนั้นเลยนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ในวันที่คุณกับเขาเดินหันหลังให้กันแล้ว วันที่เขาบอกเลิกตัดจบกับคุณนะ หรือว่าคุณเป็นคนบอกเลิกเอง วันที่เขาหันหลังให้คุณนะ เขาบอกว่าเขาเสียใจมากๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เหมือนคุณเลยนะ คิดถึงคุณจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณกับเขาบอกว่าห่างกันออกมาหลายวันหลายเดือนแล้ว หลายอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานไพ่รวมเนาะ อาจจะใช้เวลาหันหลังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าความเจ็บปวดความรู้สึกคือก็ไม่ได้ต่างกัน มีความผิดหวัง มีความเสียใจ แล้วก็มีความเจ็บปวดนะคะ เพราะความคิดถึง แล้วก็เจ็บปวด เพราะบางคนอาจจะ มีคำพูด แรงๆทิ้งท้ายนะคะ ว่าจะไม่กลับไป ว่า อยู่กับคุณแล้วไม่มีความสุขโน่นนี่นั่น คือพูดให้สะใจในเวลานั้น พูดให้อีกฝ่ายเสียใจมากๆ แล้วตัวเองจะรู้สึกดีประมาณนั้นนะคะ แต่ช่วงเวลานี้กลับคิดถึงคำพูดของตัวเองในวันนั้นนะ ที่ใช้คำพูดทำร้ายคุณนะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้นนะคะ มันเป็นการใช้คำพูดจริงๆ แต่พี่ไพ่บอกว่าคุณจะได้กลับไปเฉลิมฉลอง คุณจะได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งค่ะ เขาจะทนไม่ไหวนะ เขาจะทนความคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ เรื่องของคุณมันอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาจริงๆ คือเขาคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ ถ้าถามว่าคุณกับเขาจะตัดกันขาดไหมครั้งนี้ก็ไม่ขาดนะคะ จะมีการวนเวียนกลับมาเจอกันอยู่ แล้วก็ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงมาก คิดถึงมากจริงๆ เสียใจบ้างไหม เสียใจมากๆ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีคุณจริงๆนะ คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่ เขาจะกลับมาค่ะ พี่หมอให้เป็นเดือน10นะคะ10ขึ้นมา2ใบเลยนะ พี่หมอให้เป็นเดือน10ค่ะ